สวัสดีครับ ช่องซุปเปอร์ทัศน์ขอแนะนำเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเปิดโลก เนื้อกะไหล่ทองลงยาลายธงชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหรียญชุดกรรมการหมายเลขสองสามหนึ่ง ต่อโค้ดกรรมการ พระครูอนุศาสตร์กิจจาธรเขียววัดห้วยเงาะปัตตานี สองห้าห้าแปด ซึ่งได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี เป็นพิธีใหญ่ นอกจากนั้นได้ปลุกเสกรวมทั้งหมด เก้า พิธี และหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี ท่านได้จารยันลงบนเหรียญตะกั่วนำฤกษ์ ซึ่งท่านที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดและหลวงปู่เขียวสามารถบูชาไปขึ้นคอได้เลยเหรียญนี้เพราะเลี่ยมพลาสติกใสพร้อมห่วงเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญบูชาได้